ไอ้เทิดคือขยันแท้นะ
ตะเครื่อง
ได้แล้วพี่น้องเนาะ
ซักเครื่องซักผ้าอันผ้าปูที่นอนซักผ้า
ลูกจะไปเธอนะ
อ่าบ่แล้วอ้ายซักให้อันนั้นเด้แดงน้อยเหี่ยวใส่บอนมาสั่น
ลูกจะบะ อายจะบะ
ไปเอ้ยใบเจ้าเอ้ยใบเจ้าล่างอะไรกระติ้งอะ
ไปเอากระติกมา
เรียบร้อยแล้วได้เรียบร้อยแล้วได้
ติกปะ
มามามา
แมน
เออเออเจะอย่าเปิดเออ
โอ้
เนี่ยนะ
หนึ่งทั้งเป็นเลย
โอ้กระปูวะ
หนึ่งก็ปู่คอย
เฮ็ดเจียวเฮ็ดเจียวแล้วก็กินกรอบๆฮะเห็นยังนะ
นี่พอเพชร พอเพชร ชันนี่ชันนี่
บริหารให้แก้วได้พอแผ่
ให้บอก
อีปูอีปูอีปูนี้ปี
คอยนะ บ่ขึ้นรถได้
เออปัดปัดปัดชันชันชันก่อนบ่วัด
บ่ให้สบายจัดการ
เออเอาซะปัดสบาย
มาหนูปัดเอง
โอเค
โอ้ยได้ย้อนแท้มันนี่
เก่งเก่งเก่ง
แบบนี้ทีมงานก็หักเพลงอยู่แล้ว
อ่าบ่ว่าแต่ทีมงานผู้รักผู้ใหญ่
อีปูอีปูอีปูนี้ปี
FC ก็หักแพงเบิด
ไอ้เธอไอ้เธอคอในเด้อเงินนะเจ้าคอนะเอฟซีเจ้าเด้อคอยจะไปซื้อยาสูบจะนี่นี่คอยจะสูบ
บ่เต้น
บ่
ยาจะ
เบิ่ง
บ่บ่
นี่
สบาย
บ่ให้แล้วซื้อยาสูบ
ไป
ไอ้เถิดขอจังไรไอ้เถิดก็ได้
ไปเอารถ
ซื้อยาสูบแล้วบ่ให้แล้วสบายเอ้ย
เออเจ้ารัก
ไปเอารถถีบออกก่อนไป
ครับ
เฮ็ดเวียกก่อนนะ
ไป
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุปูสุคน
โอ้โห
เจ้าสิพากินกระปูวะ
ข้ากินกระปู
หิวแห้งบ่เด่น
ดีแห้งอย่างนี้นะ
โอเคนั่นเด้พี่น้องฮู้จักเขย่าเขย่าขยะ โอ้ยบาดนี้อันเด้อ่าโตฮู้จักแล้ว
ดีใจแล้ว
เป็นคนดีแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยน้อดีใจหลาย
ไอ้เทิด ขยันแห้งอ่ะพี่บ่ดึง
ว่าวัดจับไปมั่วซั่ว เอาไว้ตัวนี้สบายผืนนี้เอาขึ้นไว้ตั้งเฮือนเด้อ
เพิ่งค่อยจะ เพิ่งค่อยจะตั้งงานนี้นี่
ซ่อนกัน
บ่ซ้อนบ่ซ้อน
ซ่อน ซ่อน
เอาขึ้นไว้ตั้งเฮือนพุ่น
ต้องซ่อน
เอาซ้อนก็ซ้อนซะนะ
จังนุ่มบ่
มันจึงนุ่ม
ฮะ
เอามากระติกนะเอาน้ำก้อนนี่ โอเค เอามา เอ้ย
อย่าใช้กระปูอีกเด้อบัดนี้เด้อ
คร
หายที่เอากระปูใส่
ับ
เอา
ได้ครับ
แกะ
น้ำก้อนมุ่น
เออ
ปลาแรลนี่แหละเขาเอิ้นว่าปลาแรล
น้ำก้อนบด มันบ่แม่นน้ำก้อนทอบดก็เอารสมันเย็น
แม่นบ่
แม่น
จะซื้อแต่ไซนี่
ซื้อในห้างค้านี่แหละ
หันค่าผู้ใด
เขาบ่จักซื้อดอก
หันค่าไก่อึ้งบ่
แม่นเราว่านี่ทางโค้งนี่นะ
ไก่อึ้งอีลาน้อย
อืมเฮ็ด
อีมุ้ย
ยาเพิ่นดอก
ผู้ชาวไอ้เทิดบ่
บอกแม่
อ้าวคือบ่ฮ้อนคือห่วงใช่ได้สะฮะ
อืมน่าใช่เป็นเป็นเสี่ยวไอ้เถิดใครไอ้เถิดไปให้เอาคนหันคานั่นก็แล้วเลย
มันหยังอันนี้ ป๊อดแต่กบมีตัวใหญ่ๆ
อ๋อไอ้เทิดใส่เบ็ดเมื่อวานนี่ได้ขุด
กบเหือได้นี่
ตัวหนึ่งกบ
เดี๋ยวบอลีเด็กหนึ่งคนกบ
อยากกินคอยสิข้างไว้
ทางไว้เห็นยัง
คอยจะไว้แกล้งแมลงใส่เพื่อแย่คอยจะกินลำเบิงนะกบนี่มันเป็นจากไหน
อืมนี่พี่น้องบ่เห็นจ้ะ
ผู้ใดสิกินคำบ่เจ้านะไว้ให้เจ้าหั่นละ
นี่พี่น้องเอ้ยมันยังมืดแน่
ว่าเราบ่เคยกินกบเราจะกินลองเบิ้งแล้วนะบอกแบบ
คอยจะกินลองเบิ่ง
เนาะ
อืม
กินแล้วเล่าค่อยนะเด้อ
อืม
แล้วว่า
ได้ออกแสงคำนี้บ่
เมื่อ
กินชุกเนาะ
เมื่อคืนนี่ข่อยก็ได้หลายโตเติบได้ไปการเบ็ด
กินชุกเนาะ
เราเว้าคันเรากินกบเราสิเป็นพงเหรอวะ
อืม
ข่อยก็ไปการเบ็ดคือกันคืนนี้นะเจ้าไปนำไอ้เทิดบ่
อ่า คอยจะเป็นพี่โพงแมลงนี่คอยกินกบกัน
คันกินชุกบ่เป็น
คอยกินดิบ
หวาย
ตับย้อนบ่ละข่อย
อ้า
ว่าเป็นตาย้านแท้
ป้า
ผู้ใดสิกินกบดิบ
ก็ตับจนตับย้อนบ่ได้เลย
อ้า
อย่าจกมือนั่น
อ้า
เทเอาน้ำน้ำมาทอกใช้ตักกินเนาะ
ต้องตีเบอร์มาแปด
แม่น เอามามา
เออสูตรนั้นนี่นึ่งเก่งเนาะกระปูนะหูได้บาทนะ
สบายเอานมให้บ่เทิดในกล่องหนึงอ่ะ สบายฮะ
เออหูสูตรได้บาทนะ
หนึ่งเอาวะ
เออหนึ่งอ่ะ
นึ่งเอามันจังบ่จางเนาะ
เอานมให้บ่เทิดหน่อย
ไป
เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดกินบ่
คนละกล่อง
น้ำแจ่วพริกดิบคุยบัตเตอร์เพิดมาน้ำลาย
แซ่บมันบ่จาง
เจ้าอยากเข้า
แตกโท
เจ้าอยากเขาอ่ะนะบ่บดเลย
ปะบอดเมื่อนี่กินลาบงัวได้
ไปใช้นะ
อ่า
เอา
อยู่ใช้น่ะ
บอกกินข้าวมื้อนี้นะบ่ต้องกินเด้อ
อ่าเตอะพอดีจัด
เพื่อนเบาลิ
จัดงัวเลย
จะกินข้าวเด้อจะกินข้าวเด้อจะห้ามกินอิ่มเด้อ
ฮอดบุญพรรษาแล้วบ่ได้เนี่ย
หมดแล้วเขาบอกเขาไอ้นุ้ยแหละ
เมื่อแว่ก่อนได้สักค่อย
เออ
ได้
เป็นหยังใช้บอกแอนนะก็ไปน้ำกัน
บอกเอ็นยังอยู่น้ำบ่พู
โอ้
ค่อยออกมาอัพคลิปก่อนเพิ่นว่าเออแล่นถ่าเด้อเพิ่นว่า
โดยกันหน่อย
เออฉลาดดี
ตลาดได้
อืมคือบ่ดูดโดดนั่นน่ะ
กันผัวว่านะ
ปานผัวนี่ได้คนละกล่องล่ะ
สองกล้องแล้วผัดเพิ่นบ่ให้ผัวกล้องหนึ่งเดียวเนี่ย
เออบ่เพิ่นเพิ่นสิบีบใส่จอกกินง่ายเพิ่นว่าให้ผัวกินแบบนั้นถ้าดูดค่ากล้องแล้วมันคือเด็กน้อยบ่เป่าบัดนี้
ฮ่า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 
โอ้ยเป็นอย่างเป็นน้ำนั่นเลย
เที่ยวแจ้วก็มากินเนี่ยเทิดเลย กินเลย
ฮะ
ปลาสุกไว้แห้ง
กันถึงนักมวยตีตายวันเดียวเนอะแถวนี้
โอ้บ่เลย
มีอัน FC คอมเมนต์จากตีคอยว่าเบาเลย
แม่น มีคนอยากตีบ่บอส
เอาบ่เชื่อเด้อเอา
เบิ้ง เบิ้งค่อยขออนุญาตเว้าหยามหน่อยเด้อ
อ่าๆๆ
ขออนุญาตน้ำโตได้เด้
บอกบักบอสลงมาหาแน่อยู่อัตตปือสิสั่งสอนมันจักหน่อยนี่ว่า
อ
แล้วสั่งสอนเรื่องไหน
อืมโพก
เจ้าไปเฮ็ดหยังบ่
เจ้าขึงเด้
เพิ่งอะไร
เจ้าย่างขึงโพด
ย่างขึง
อ้าวเฮ็ดมาดวานนี่ได้พายส่ง
นั่นล่ะเพิ่นเพิ่นบ่มักคนม่านเนาะ
เออเพิ่นบ่มักคนมาดได้บ่บ่เด้
ก็บ่ต้องเบิ่งผ่าเบิ่งเพิ่นแน่
บ่แล้วเพิ่นผัดเบิ่งเบิ่งแล้วอยากสั่งสอนเด้อนี่
ค่อย ค่อยบ่มักคือกันได้คนมา
เออก็เห็นคนในตายเถิด
พัง บ่บอสหนึ่งเทื่อเพิ่นช่าง
ฮะ
เออ
ชอนนี่บ่แม่นการทำความรุนแรงก็มีได
เอ้า
อยากช่างชอนไปว่าโอ้อย่ามาดหลายแบบเพิ่นบอกแนะนำในนี่เด้
ก็โทรมานะแม่สนะ
บาบอสพร้อมลบเดี๋ยวนี้
อามา
บ่
เดี๋ยวว่าวันนั้นได้
บ่บอส
ขวนนั่นน่ะ
บาบอสเอ้ย
ฮะโทรมา
โอ้ยเจ้าอย่าเดือดนะบ่บอส
ข่อยบ่มักได้อันหาบ่แพ้สิกินนำนะข่อยว่าสิกินราคาเดือดเราบ่ได้
กินไปไป
ป่นกินไปป่นกินไอ้เทิดคักได้ป่นกินนี่
กินเนี่ย
เรื่องเทื่อเพิ่นว่าบอกมาสิเดี๋ยวสิอันแนะนำอย่ามาหลายแบบนี้เด
เบอร์ข่อย้ก็มีไลน์ข่อยก็มีเพจข่อยก็มีคันว่าอยากลม
เรื่องเทื่อเพิ่นเรื่องเทื่อเพิ่นคอมเมนต์หยอกซื่อเด
บาบอสพร้อม้ตีเดี๋ยวนี้
บ่ดอกบ่ตีดอก
เพิ่นคอมเมนต์หยอกซื่อเจ้าก็ได้
เรื่องตีเรื่องต่อยนี่ข่อยถอยบ่สู้
เรื่องกินเรื่องอยู่เนี่ยค่อยชูบ่ถอยแม่นบ่
เอ
เรื่องกินเรื่องอ้ยู่นี่ข่อยกินอยู่หัน
ยฟังความพวกนี้พี่น้องเลย
โอ้ย บ่บอส
โย่ว้าวละมะช่างสอนกันเรื่องไหน
อย่าเพิ่นแล้วบ่บอส
อัน ค่อยนะบ่เอานะคันตีนะค่อยนะบ่มีความสามารถสู้ใครได้ดอก
แซ่บบ่แซ่บบ่
เขาไปรักกินกระปูข่อยอะ
โอ้ยจะไหวจับไล่แล้ว
ปรุงมาได้ไหมเทิดปรุงมาได้ไหม
ให้มันชุกคักเลยให้มันชุกคักก่อน
ยังกินอ่องมันบ่ได้ครับ
กินอองมาได้ กระปูยังดิบอยู่บ่บ่พากิน
พอแพทย์ก็อยากเข้าว่าจะกินฮอนกระปูเดี๋ยวนี้
ขนมไอ้น้อยเบิดอืม
เป็นแพ็คบ่เดี๋ยวนี้
แพ็คหนึ่งละได้ เราซื้อมาจนบ่ได้กินแล้วนะ
ปล่อยไว้ไอ้น้อย
โอ้ตก
กินเป๊ปซี่กินขนมน้ำไอ้น้อย
เด้อ
ยืดยาวพอสมควรแล้วได้นี่ชนะ
ไอ้น้อยผู้ว่าเก่าคอยละตายแล้วมาดันเซงนะ
ไผซีเว่านั่นน่ะ
แม่นบ่
แมน
บ้านหอนเชงบ่
มีแต่ผู้บ่าวเก่าเพิ่น
เลย
แม่นเบิด
อายุเช้าปลายได้ลูกเจ็ดแปดคนเพิ่นเล่าหมู่นะจักแม่นบ่แม่น
แม่น
ไปถามเขาแล้วบ่แม่นดอกเขาว่า
แม่น
แม่นก็ฮิปปงอะนะ
อย่าพาป๋องมันยังบ่ชุก
คอยไปเบิ่งคนตายตอนนั้นนะเขาเขาเผาแล้วเห็นแต่ขี้ทานแดงถึงขึงอยู่
แม่นบ่
พอไปเห็นนี่มันมันไหม้แต่นานาอึกนี่
ย้อน ว่าเขาหลาย
เมื่อ
สิ
คนตาย
ค่อยจะกินนี่เลย
ตายน้ำเด็กน้อยยอง
บักโต้บักโต้บักโต้บ้านนั้นน่ะก็มีแหละไอ้โต้ทุกคน
แช่บอยเถิดน้ำเย็นเบิ่งไปกินน้ำนี่
เมื่อค่อยสิเฮ็ดโหดอ้างอันกิน
เติมเติม
ไอ้ไอ้เถิดได้เสื้อแพงแล้วมันมันต้องเห็นเวียกว่า
นมกินนม ค่อยสิเฮ็ดโหดอ้าง FC อัตตปือก่อน
อ๋อเฮ็ดอ้างเอที่แอตตะปือบ่นี่
เอ้า
อ้าวเพิ่นว่าอยากสั่งสอนสั่งสอนเรื่องใดก็มีก็
นมไม่ดีเว้ย
อย่านะบ่บอดอย่าอย่า
โทรมา
นี่
อย่าขึงกล้าม
ค่อยอะไรเอานมมาถอกไอ้นี่อยู่เดีย
อ้าวเพิ่นว่า
ก็ดีกินเทนนมเลย
อ๋อเถอะ
แต่ว่าเรื่องตีเรื่องต้อยนะคอยถอยบ่สู้หาบอกเราแนะคันว่าเราอยากตีนะไปเจอนักมวยพูนคอยบ่สู้แล้ว
อ้างอ้างกล้ามซื่อๆ
นั่งตามซื่อ
โอ้โห
อังกอร์
ฮะดิพี่น้องเราท่าเจ้าได้หันเดี๋ยวนี้บอกว่าท่าเจ้าได้หัน
ท่า ท่าท่าอ้างกล้ามนี่แสดงว่าท่าแล้วขึงกล้ามนี่นี่นี่
ท่าเอฟซีเปล่า อันนี้
โอ้ย
เนี่ยว่าหยอกเด้อพี่น้องเนาะ
ๆหยอก
เอาหยอก
เอฟซีเฮา
หยอกหยอกหยอก
กันเอาหยอกกัน
หักแพงเบิดทุกคนบ่ว่าเพิ่นสิไล่ที่ดีเฮาก็หักแพงเพิ่นเบิ่งเฮา
หักแพงหักแพง เพิ่นบอกสอนเฮาก็พร้อมสิปรับปรุง
แม่น
โสดอยู่เด้ออาย
คะแนนมันบ่ดีเนาะเฮาก็บ่ได้ว่าเพิ่นนะ
ยังบ่มีไผมาจีบย้อนสไตล์ชีวิตบ่ดีคือเขา เสื้อยืดทรงยีนขาดเขาบ่สูงบ่ขาวบ่ใหญ
ยังบ่ได้ไปใช้แล้วมันบ่ได้ใจฮ้อนมันว่าบ่ไปแวะแวะเอาจากเมือง
่
แม่น
เนาะ
แม่นเอ้ย
อายเธอเนาะ
ไอ้เธอฉีกกระปูด้วยฮะ
แซ่บแฮงเขาแพทย์
แซ่บบ่
อืม
แซ่บข้อยกินก็แซ่บ
ไปก้านมาอีกเด้อไอ้เทิดเด้อมื้อหน้าเด้อ
โอ้ยไม่นะเถิดไปการเจย่อง
ไปซะไปซะ
ตัว สิบ
คอยนี่ไปการเมื่อคืนนี่
สิบตัวพันไปก้ามนะก่อนนะ
ยุกโป้เลย เก่งจังเลย
เนาะ
เฮ็ดบ่ได้ก็คักได้เฮ็ดบ่ได้ดอง
ไอ้เธอเรามาใกล้เรามาใกล้จับกระปูเรายัดกระปูนี่มีแต่คอยจับเอาในบางน้ำปับปับเลย
หลายหลาย
ฮะ
หลายกระปูหนีบอีปีอีปีอีปีเกือบตาย
อีปีเจ็บหลายปูนี่
จำ
พอแพทย์ร้องเป็น
อีปีอีปี
ซื้อหมักหน้า
เพลงนี่
อีปี
หมักยังมา
อีปิ
เกือบตาย
หมักพริกดิบมาจำที่พูดกิน
มาต่อยอีปีอีปี
เป็นปะ
เนาะบาบัด
อีปีแน่อ้าย
โอ ยกว่าฮอตกินอาหารทะเล
ข้างจะได้ค่อยวะ
ครับ
คอยไปโรงเรียนคอยว่าซื้อว่าโดนเพนแต่ว่าซื้อเล่นเขาเอิญว่ากาปี
อืม นะพี่น้องในคลิปนี้ก็ได้เนาะ
แม่น
ยาวพอสมควรเด้อพี่น้องเด้อเนาะได้จบคลิปลงอย่างที่เบิ่งมาบ่ฮอดจอดบ่เทิงพี่น้องเอ้ยเฮา เราจะได้จบคลิปไปก่อนติดตามเบิ่งในคลิปต่อไปพี่น้องเนาะว่าสิเป็นอย่างไรก็ได้ทางเฮาก็
กรอบกรอบสบายกินแล้วกรอบกรอบ
ได้อัปเดต ต่อได้เบิ่ง
อืมกันหัว
คันหัวไม่รู้เป็นอะไร เอาแชมพูมาชาก็ไม่หาย
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย โอ้ยทำไมจัง
โอ้ย
พอเห็นเคยฟังบ่
แม่นเคยฟังอยู่
ฉันหัวไม่รู้เป็นอะไร
เอ้ยเนาะ
เดี๋ยววัดเอาไปกินผู้เดียวมันนี่พอแพทย์เอ้ยจะยังได้ลงบ่
นั่นเป้านี่กว่าไผก็ได้วีแน่มันก็บด
วีวีวีน้องมาขายวีมาขายวีเด้อจ้าเลย
ซุกแล้วไปเถอะ เฮ้ย เป็นเพลงเบิร์ดป่านนี้
ประเภท
ฮะไม่ใช่
เจ้าได้สองร้อยวิวดินี่ก็ฟู
อ่าจ้ะ
ทองใส่กระซามเลย
เจ้าจำแก้วได้เถิด กินก็ไปแดกนะบ่โอ
มองดูท้องฟ้า
้คักคักคัก
มืดครึมใจสั่นไหวมองดูใจฉันร้อนลนอยู่ข้างใน
เอามาคามน้อยมานี่ตำใส่กระปูน้อยกิน
มองดูดวงดาวเอากระปูสุกดิบ
มาได้ไหมบอบอส
พา
สุกแล้ว
ใจฉันอ่อนไหว
มาโลดนาบาบอสจังน้อยพ่อ
บาบอสกินด้า
พ่อแพทย์น้อยกินบัดปลาได้เนาะ
โอ้ยหลักมาทีบคอยเลย
นั่งลง
เออหลักกระแปงด้วย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะคุณบอเทิดหนึ่งกระปูสู่กินพี่น้องเอ้ยโอเค พี่น้องคลิปนี้พอน้องแฝดสิขอตัวลาไปก่อนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพอน้องแฝดในเด้อพี่น้องก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและ
คอยจะกินตัวนี้ก่อน เอ้า ฮ้อนเลยวันนี้ไปเถอะ
อูนูปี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 เจ็บหลาย
สวัสดี
เจ้าจะเกลือไปนวดอยู่วันนี้เถอะ
ปวด อูนูปี
ใช่
อ๋อเด้อ
ปีนี่อีปีอีปีอีปีเกือบตายมาสอยอีปีอีปีอีปีแน่อาย
ใช่มันก็บ่คือต้มได้เฮาหนึ่ง ใช่มันบ่คือต้ม
ติดติดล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 ิดกินกับข้าว
อืมคักเลยแซ่บๆข้าเจ้าเริ่มแค่แน่แบบนี้นะมาเมื่อหน่ะมื้ออื่นชุมอ้ายจะชื่ออันปิ้งไก่พันธุ์ใหม่เนาะโอเค
แม่นกินแก่พัน
เต็มทาง
ก็ใครแหล้วผู้ใดสิเฮ็ดอันนั้นอยู่หั่นผู้ใดสิไปเลาะอยู่หั่นอย่าไปเลาะเด้อบัดนี้เด้อได้ยินบ่ไอ้ว่าน่ะ
บ่ได้ไปแล้วเราอะ
นี่บ้าอยู่เบิดปีเนาะ
ไอ้เทิดเราก็เมื่อยได้หนักใจคือกันได้ไอ้เทิดก็
เงินเงินค่าดองไข่มุนแม่ใจ
อ้าวพี่น้องเปิดภาพขึ้นอีกก็ได้ทีมงานกำลังกินหนึ่งกระปูไอ้เทิดหนึ่ง
นี่กินอันนี้นะเศร้าให้เงียเศร้าให้เงียบยัดนี่
สำบายดีไอ้เทิดหนึ่งกระปูวะเดี๋ยวนี้ว้าวเป็นตาเงึดแทะเฮ็ดซ้ำอาหารทะเล
อาหารหนอง
แม่นไผเคยกินมาเด้อพี่น้อง FC เอิ้นเอา FC นะสบายเร็วๆ
มาเด้อ FC กินกระปูเด้อ
ขอกินน้ำหน่อยเด้อนั่งกินอย่างเป็นทางการ
อ่ากระเดียวมันนี่
ว่าเงียใช่บ่อนบ่
เออคือว่าเหี่ยวใช้บ้อนกินนี่
บ่
เอาอันนั้น แนวมาใส่ขยะนี่กว่า อันกระถ้วยนะชาวใบก็ได้
เฮ้ย
กระโตกกระเตกนะมาใส่ตีนมันนี่
เฮ้ย เอาผักลงมากินกับแน่
โอ้ พี่น้องเลยหนึ่งอีปู มาเด้อ
อีปูอีปูนี่ปี
หนึ่งกระปูนาแท้ๆ
มาเอาอีปูอีปูอีปูแน่อาย
ไอ้เทิดหนึ่งให้กิน
มาบอสบทฉลาด
หืม
เจ้าบทฉลาด นี่ทีนี้กินนะแป้งมันนะเดี๋ยวฮักปั๊บปั๊บ
ว่าอืม
มันจะถอดเลย
โอ้ยสกปรก
อืม
อุ้ยปกตินะมันถอดเลยนะ
เอาไปเลย
นี่บะ
อืม
คือมันเลาะ
หมดเลยบะ โอเค
แข็งโตนะสบาย
เอาลงข่าวนะเออเขาจะกิน
มาใช่อันหนึ่งกระปูเลยเคยกินครั้งแรกก็แซ่บนี่พอแพทย์มาแล้วไหมพอลูกแพทย์
เห็นไหม
กินเลยบ่บอส
ซื้อไปโรงเรียนคอยว่าซื้อว่าโดนเพนแต่ว่าซื้อเล่นหมูเอิญว่ากะปี
ยังบ่แล้วกับอีปีอีปีเดี๋ยวนี้
อีปูอีปูอีปูนี้ปี
เอายังมาบ้านเนี่ย
มาเอาอีปูอีปูในอาย มาซอยอีปีอีปีในอาย
แม่นยังอันนี้นะ
พักบ่
จักเพิ่นเห็นหยังผมเข้าใจขยะเพิ่นอืมขยะ จูดขยะเปียกบ่ไหม้แล้ว
ไอ้ยาดอกคะแนนเรากองเป็นไว้เป็นบอนบ่ใหม่ก็ได้
ยังบอกว่าอยู่ถึงมันสินอนนอน
คะแนนบ่ไว้อยู่เทิง
นอนตึก
แม่นอันนี้ไว้อยู่กองขี้ไผ่ยังมันแห้งเขาก็ค่อยจูดไปได้อยู่
อย่าจูดเด้อสบายโทขยะเปียกบ้านนี้เอาไปทิ่มไกลๆมันสิเน่าเจ้านะพื้นที่ จูดแต่โตมันแห้ง
อ้าวบ่บอส
หืม
กินกระปูบ่บ่เอิ้นกันบ่นี่
โอ้ยบ่เอิ้นกันบ่นี่ฮะบ่แล้วไผสิเอิ้นเนาะ
เด้อ
บ่
เอิ้นคนบ่กิน มามา FC มากินกับปูน้ำกันเนี่ย
อะเอาไป
อ่า
แซ่บบ่
ไม่ใช่เลยมั้ง
แซ่บแซ่บ
สบาย กินหยังน่ะหมักนาวเว้ยมันก็ส้มแล้วบ่แม่นหมักชีลาสุก
กินมังนาวจำเกลือ
ในไซกระปูนะค่อยกินกล้ามมัน นี่พี่น้องเนาะกินกระปูน้ำสบายเด้อพี่น้อง
โรจับบบอสแดง
บอกว่าเลยโทรศัพท์ไหม
หมดแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนกรอบมันซบมันนะเขาเอิ้นว่าเคสโทรศัพท์
แดงเชียงครึ่ง
แกะให้ค่อยได้ไอ้แกะให้ค่อยหน่อย
มันแตก
ปาดปาดปาด
ภาพวัดเหรอ
บอป้าดแกะเอา
เอาเถอะมากินได้ไหม
ใช้มาไอ้หนึ่งหนึ่ง
มามา
นั่งนั่งมานั่งพี่เถอะ
นาวะ
บอบอกระปู
ปาดกินเลย
โอ้ยไอ้เทิดบอกกระโตกมาใส่ตีนมันเนาะ
แม่
ได้ซ้ำฮะ
ตีนมาไว้ให้ค่อยก่อนจะกินตีน
เอาซ้ำนะมาเฮ้ย
บ้า
หาทำไม
ก็อยากกินตีนมันอยากกินเมด
ใช้มีดเห็นปะ
จับกระทะมาให้แล้วโอ้
นี่มีดปะได้ครับเดี๋ยวบ้านละเบิ้งเดี๋ยวข้าจัดการนี่
งัวเขามาพี่เบาๆนี่เออ
อืม
เพิ่นมาเนี่ยเพิ่นไล่มาดิ
เป็นไรมาเป็นไรมา
เพิ่น
เห็นยังนี่
กินแล้ว
ตามน้ำใส่
บ่แม่นขอยจะกินกับปลาแดก
หากินน้ำขาวแล้วย่างเจ็บท้องแล้วกินข้าวมาเทิดน้อยเทิด
อืมแอบหนึ่งกระปูไว้เถอะ
กินหนึ่งกระปูด้าตุ๊กแกน
ย่างไปเลี้ยงงัวแล้ว
อืมครับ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 
กระปูเนา
อันเนาะ
กินกระปูไม่ยิ่งเด้อนี่กระปูไม่ยิ่งเลยเนี่ย
ครับ
กระปูเนา
อืมแซ่บอะไรเนี่ยบ่มีลาบงัวเขากินกระ
กระปู
เจ้ากินแต่กระปูผู้ชายเจ้าน่ะ
ปู เนาะ
แมงนั่นยังแซ่บเมื่อวานนี่ฮะ
แมงคามบ่
เอ้ยไอ้เธอไปเอาไว้เถอะปะเมื่อแล้ว
คอยได้แมงหยังมาให้เทิดมานี่
ไปจะไปเก็บน้ำ
มาให้สบายนะจื้อบ่
มันอยู่ในกกไม้นั่นได้
จื้อบ่แมงคอยเอามาให้เนาะ
มื้อหน้าไปเอาหน่อยเถอะเนาะ
พวกข้างหุ้งบ่เลยหุ้งป่า
เอ้ยถามถามไปเถอะนะพวกทุ่มป่าบ่
หืม
เก็แค่แล้ว
แซ่บนั่นแล้วคุณนะ
ได้ตัววานี่เถิดแม่งนะ
ห้าสิบผมแล้ว
หาทิพย์มาขายเฮาเด้อบัดนี้เด้อ
หลายบอกนี่เลย
เอามาให้เฮารถสองตัวตัวพันหนึ่ง
อืม
พอดีได้เช่าหาพันอ่ะ
ขาย
ไปให้ไปเอาไปไปชื่อเอาเอาเอาดีนะ
ข่อยก็ไม่กินแล้วเจ้าชื่อมือขวดเพื่อนบ่เกือบขวดอยู่นี่เลย
อย่าเฮ็ดนะนั่นสบายบีบมะนาวใช่ปะแต่
อืม
บีบใส่ย่างไร
พอซื้อมาต้อนลูกไปแล้ว
บีบใส่ไอ้ปูนี่เนาะ
มันดิ่นบ่เอาแนดเอาแนดเลยเพราะว่าตะกี้คนเคยดิ่นเนี่ยมันชนกันไว้
เอาไปบ้านน้องเดือนได้แต่กี้เจ้าไปนะบ่
ข่อยบ่ได้พันได้ไปครับ
ว่า
เจ้าเอาบ่
น้อง น้องเดือนนะไหนน้อง
กินฮอต
เป็นไม่ยิ่งเลยอายนี่
น้องเดือนน้องเด่นนะ
เดี๋ยวมันนั่งยาก้
โอ น้องเด่นน้องเด่น
กินกระปูกินงานมาเนี่ยผมแพทย์ผมมีข้าวว่าจะซื้อลาบงัวช่วยกินอีกว่าเจ้า
บ่แล้วบ่บอดผู้ใดจะกินลาบงัว
ไปจะกิน
เอ้าเราบอสอยากไปรับงัว
อยากจะลาบงัวอยู่หั่น
เอาแล้วกินกระปูแล้วคือเห็นชื่อเนาะบ่ได้ยาก
ตอนนี้ยังไม่ได้ลองครับเนาะ
อืม
กินกระปูแล้วเราคือเห็นเฉยๆเนาะ
บอก
หมายเถิดบ่อยากกินข้าวไหมเถิดเลย
อ่า ก็จะเสื้อกระปูแมว
บ่อยากกินข้าว
แม่เจ้าบ่กินกันเดียวนะ
อ่า
ให้มันเป็นหยังเจ้าเอาข้าวว่าให้มันกินนะ
เข้า
เอาข้าวกับอาหารก็บ่กินละไม่กินน้อยๆนึงกินน่ะกินบ่หลาย
เคยกินบะลาบกระปูนางเทืองพาเคยกินลาบกระปูเดี๋ยวลาบกระปูหน่อย
ลาบลาบงัวเพิ่นลาบกระปู
อ่าไม่อยากคอย
แซ่บมาแล้วล่ะกระปูกะ
ลาบแล้ว
ตำเนาะสบายเนาะมันป่นกระปูเนี่ยใส่น้ำหน่อยๆละแซ่บเลย
ลาบดิบนี้
ไปกินนี่บ่กินนี่บ่กินจุกข่อย
ยังกระปูนะ กินได้ทิพย์
แซ่บไหม
บ่บ่ ยังข้ามมันยังลาบได้เนาะ
วันนี้
ลาบซุปเนาะ
เอาเอาเอิกมาหน่อยเถอะเนาะ
ไปไปเถิดไป
ไปใช้
หาหนังคาม
ลาบซุป
บอกแล้วให้มั่งไงนะ
เป็นคนที่เอาเมืองกวกินเพื่อนหมดแล้ว
กินพันกระปุนกินพันกระปู
ฮะ
ครับมื้อนี้เบาลี่จะไปหาแมง
ทานกระปูกับข้าว
พันกระปูกับปลาแดก
คามกับไปเทิดพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องจังใดก็อยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข่จะมีเด้อพี่น้องเนาะ
บ่ไปได้มื้อหน้าจังไป มันยังบ่มาเอาวานนี่
โตมัน
มันมาแล้วมันญาติกัน
อืม
โตมันตกหางมันขึ้นใหม่
โอเคพี่น้อง
อืมฮึ ไปแล้วมา
สบายดีเด้อพี่น้องสบายด
มันีมาคู่มือเลยเนาะแม่นบ่อ่า